สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังวันนี้ช่องสรรหามีเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ เรื่องที่เอามาเล่าเป็นเรื่องของรัชกาลที่ 6 ค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งคุณผู้ฟังก็คงจะทราบว่าในสมัยรัชกาลที่ 5 มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายนะคะ เพราะว่าในแผ่นดินรัชกาลที่ 5 มีการติดต่อกับชาติตะวันตกอย่างมาก และพระองค์ก็นิยมที่จะส่งพระราชโอรสของพระองค์ไปศึกษายังต่างประเทศ เพราะฉะนั้นพระราชโอรสที่ไปศึกษายังต่างประเทศ ความคิดอ่านของพระราชโอรสแต่ละพระองค์ก็เปลี่ยนไปค่ะ รวมทั้งเรื่องของการเลือกคู่ครองด้วยนะคะ ซึ่งรัชกาลที่ 6 ก็คือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยค่ะ ท่านเป็นสยามกุฎราชกุมาร เพราะฉะนั้นท่านจะต้องเป็นรัชกาลที่ 6 สืบต่อจากรัชกาลที่ 5 ในเรื่องของคู่ครอง พระองค์ถูกพระราชบิดาและพระราชมารดา ตั้งความคาดหวังไว้เช่นเดียวกัน มีพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งที่พระองค์ถูกเกณฑ์ให้เลือกคู่ไว้ว่า ฉันเองเป็นผู้ที่เคยกล่าวค่อนแคะผู้ชายที่แต่งงานกับผู้หญิงที่ไม่รู้จัก มาบัดนี้สิ ฉันเองจะต้องทำเช่นนั้น ในสมัยรัชกาลที่ 5 หรือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชก็คือเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธสยามกุฎราชกุมาร เป็นองค์รัชทายาทผู้ที่จะสืบสันตติวงศ์ดำรงสยามรัฐ ดังความในประวัติต้นรัชกาลที่ 6 ตอนหนึ่งว่า พระบาทสมเด็จพระบรมชนกนาถท่านตั้งพระราชหฤทัยอยู่โดยแน่นอนว่า จะไว้วางพระราชหฤทัยในตัวฉันโดยบริบูรณ์ อีกทั้งตั้งพระราชหฤทัยไว้มั่นคงว่า อย่างไรอย่างไรก็ต้องมิให้มีผู้ใดสงสัยได้เลยว่า ฉันคือรัชทายาทผู้ที่จะสืบสันตติวงศ์สนองพระองค์ท่านต่อไป และเมื่อสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จกลับพระนครในปลายปีพ.ศ. 2445 หลังจากที่ทรงศึกษาสำเร็จจากต่างประเทศ แล้วพระองค์ก็ได้ทรงผนวชในปีพ.ศ. 2447 หลังจากนั้นสยามกุฎราชกุมารก็ยังคงครองพระองค์เป็นโสดต่อมา หาได้มีวี่แววว่าจะทรงเลือกหญิงใดมาเป็นคู่ครอง จนพระชนมายุได้ 30 พรรษากับคุณผู้ฟัง เรื่องนี้จึงเป็นเหตุให้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีพระบรมราชินีนาถทรงวิตกว่าจะไม่มีพระราชโอรสเพื่อสืบราชตระกูล ดังนั้นสมเด็จพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีพระบรมราชินีนาถจึงมีพระราชประสงค์ให้ทรงเลือกคู่ และออกพระโอษฐ์กับรัชกาลที่ 6 อยู่บ่อยครั้งว่า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชประสงค์ให้พระองค์มีพระชายา เจ้าฟ้าหญิงที่ทรงเลือกให้นั้นเป็นเจ้าฟ้าหญิงพระราชธิดาของทูลกระหม่อมรัชกาลที่ 5 เอง กับพระวิมาดาเธอ พระองค์เจ้าสายสวลีภิรมย์ มีพระนามว่าเจ้าฟ้าหญิงน้อย เจ้าฟ้าหญิงน้อยนี่ก็คือสมเด็จเจ้าฟ้านิภานภดลนะคะคุณผู้ฟัง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีทรงเห็นว่าเป็นผู้ที่เหมาะสมที่สุดในเวลานั้น แต่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารหรือรัชกาลที่ 6 ต่อมานะคะ ไม่มีพระราชประสงค์จะเลือกพระขนิษฐาของพระองค์เป็นพระชายา ข้อนี้รัชกาลที่ 6 ทรงพระราชปรารภมาตั้งแต่ครั้งเสด็จกลับจากยุโรปแล้ว ซึ่งมีข้อความในประวัติต้นรัชกาลที่ 6 ตอนหนึ่งว่า ในวันที่ 17 ตุลาคมนั้น ได้มีเรื่องเนื่องด้วยตัวฉัน ซึ่งจะเล่าให้เธอทราบ ซึ่งในบันทึกที่ปรากฏนะคะ ก็คือรัชกาลที่ 6 เล่าเรื่องนี้กับเจ้าพระยารามราคบหรือเฟื้องพึ่งบุญนะคะ คือฉันได้ถูกเกณฑ์ให้เลือกคู่ เวลาบ่ายวันที่ 17 นั้นได้มีงานที่วังสรานรมเป็นสองอย่างรวมกัน อย่างหนึ่งคือเสด็จแม่ทรงทำบุญพระบรมอัฐิทูลกระหม่อมปู่ และอีกอย่างหนึ่งมีสวดมนต์ในการทรงหล่อพระสมาธิ ที่จะได้ไปประดิษฐานในศาลาที่บรรจุพระอังคารของพระชนนี พระชนนีในที่นี้คือสมเด็จพระปิยามาวดีศรีพัชรินทรมาตานะคะคุณผู้ฟัง ที่วัดราชาธิวาสในงานนี้เสด็จแม่ได้ตรัสแก่ฉันว่าให้เลือกคู่เสียทีเถิด และทรงอ้างว่าทูลกระหม่อมพ่อก็ได้ทรงบ่นอยู่ว่าอยากให้ฉันมีเมีย ส่วนพระองค์เสด็จแม่เองนั้นมีพระประสงค์ให้ฉันเลือกลูกเธอของทูลกระหม่อมองค์หนึ่ง และทรงแนะนำว่าหญิงน้อย เป็นผู้ที่ทรงเห็นเหมาะ และฉันก็ยืนยันอยู่เช่นที่ได้เคยยืนยันมาแล้วตั้งแต่กลับจากยุโรปว่า ไม่ยอมเลือกน้องสาวเป็นเมียเป็นอันขาด ด้วยเหตุที่พระองค์ไม่มีพระราชประสงค์เช่นนั้นนะคะคุณผู้ฟัง สันนิษฐานกันว่าเพราะพระองค์ทรงจบการศึกษามาจากยุโรป ประเพณีการแต่งงานกับน้องสาวนั้น ชาวยุโรปไม่นิยมกัน และพระองค์น่าจะทรงกังวลในด้านหลักการแพทย์ด้วย เพราะถ้าบุคคลที่เป็นสายเลือดเดียวกันมาแต่งงานกัน พอมีบุตรจะส่งผลร้ายต่อบุตรเสี่ยงที่จะผิดปกติ อาจจะมีความพิการทางด้านร่างกายหรือพิการทางสมอง ด้วยสาเหตุนี้เองนะคะคุณผู้ฟัง พระองค์จึงไม่มีพระราชประสงค์จะเลือกพระขนิษฐาของพระองค์มาเป็นพระชายาอย่างแน่วแน่ในพระราชหฤทัยดังความในประวัติต้นรัชกาลซึ่งมีอยู่ว่า ส่วนตัวฉันไม่เปลี่ยนแปลงความคิดเดิมเลย คงดื้อดันมั่นอยู่ว่าไม่ยอมเลือกน้องเป็นเมีย ในข้อนี้ฉันต้องเถียงกับใครๆมากมายจนเหลือที่จะจดจำ บางคนขู่ว่าถ้าไม่ทำเช่นนั้นจะนับว่าเป็นอันผิดราชประเพณี แต่ในข้อนี้ฉันชี้แจงว่า พระเจ้าอยู่หัวในพระบรมราชจักรีวงศ์ที่ทรงได้น้องเป็นพระภรรยา ก็เคยมีมาสองพระองค์เท่านั้น คือพระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง ก็คือสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองค่ะคุณผู้ฟัง ทรงได้เจ้าฟ้ากุณฑลเป็นพระมเหสีพระองค์หนึ่ง กับทูลกระหม่อมของฉันอีกพระองค์หนึ่ง ทูลกระหม่อมของฉันก็คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5ค่ะ เมื่อสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมารไม่มีพระราชประสงค์จะเลือกพระขนิษฐาของพระองค์เป็นพระชายาแล้ว สมเด็จพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีพระบรมราชินีนาถจึงรับสั่งให้พระองค์เลือกหม่อมเจ้าหญิงคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นพระองค์จึงทรงเลือกพระธิดาของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาเทววงศ์วโรปการ ที่ประสูติแต่หม่อมใหญ่เทวกุลณอยุธยา พระธิดาคนที่5ซึ่งมีพระนามว่าหม่อมเจ้าหญิงทิพยรัตนประภาเทวกุล แต่ในเวลานั้น พระองค์เองทรงไม่รู้จักมักคุ้นกับหม่อมเจ้าหญิงพระองค์นี้เลย สมเด็จพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีพระบรมราชินีนาถทรงรับสั่งว่าจะฝึกฝนกริยามารยาทและก็สั่งสอนให้เรียบร้อยก่อน แล้วจึงค่อยกราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตต่อไป ดังมีความในประวัติต้นรัชกาลที่6ว่า เมื่อฉันไม่ยอมเลือกน้องเป็นเมียแล้ว เสด็จแม่จึงยอมว่าถ้าเช่นนั้นก็ให้เลือกหม่อมเจ้าหญิงคนใดคนหนึ่ง ฝ่ายฉันเห็นว่าจะอิดเอื้อนหรือผัดผ่อนต่อไปก็ไม่งาม จึงทูลว่าถ้าเช่นนั้น ขอเลือกลูกสาวเสด็จลุงคนหนึ่ง เสด็จแม่จึงรับสั่งว่า ทรงเห็นว่าพอใช้ได้มีอยู่คนหนึ่งคือ หม่อมเจ้าหญิงทิพยรัตนประภาเทวกุล ซึ่งเรียกกันว่าหญิงโอ แต่ในเวลานั้นฉันยังไม่ได้รู้จักมักคุ้นอะไรเลย จึงตกลงเป็นอันว่าเสด็จแม่ทรงรับจะฝึกฝนกริยามารยาทและก็สั่งสอนให้เรียบร้อยก่อน แล้วจึงค่อยนำความกราบบังคมทูลพระเจ้าอยู่หัว ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตต่อไป เมื่อได้ตกลงเช่นนั้นแล้ว ฉันรู้สึกชอบกล ฉันเองเป็นผู้ที่ได้เคยกล่าวค่อนแคะผู้ชายที่แต่งงานกับผู้หญิงที่ไม่รู้จัก มาบัดนี้ ฉันเองจะต้องทำเช่นนั้น ฉันได้เคยฟังผู้ใหญ่พูดอยู่ว่า การที่ไม่ได้เคยรักใคร่กันอยู่ก่อนนั้นไม่สำคัญอะไร พอได้อยู่กินด้วยกัน แล้วก็จะเกิดความรักกันขึ้นเอง จริงอยู่ที่เขาเป็นเช่นนั้นก็มีอยู่เป็นมาก แต่ฉันอดรู้สึกไม่ได้เลยว่า การแต่งงานเช่นนั้นเป็นเหมือนการทดลอง ซึ่งถ้าเป็นผลสำเร็จก็อาจที่จะได้รับความสุขพอสถานประมาณ แต่ถ้าไม่เป็นผลสำเร็จ ก็อาจที่จะเป็นเครื่องให้ความทุกข์และรำคาญมากอยู่ แต่หลังจากที่ถูกเกณฑ์ให้เลือกคู่ได้ไม่ทันถึงสัปดาห์นะคะคุณผู้ฟัง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งทรงพระประชวรอยู่แล้วก็เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม พ.ศ. 2453 ซึ่งตามโบราณราชประเพณีจะต้องงดการรื่นเริงทั่วทั้งพระราชอาณาจักร เพื่อไว้ทุกข์ถวายพระบรมศพเป็นเวลา1 ปีเต็ม แต่ในระหว่างนั้นสมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรีพระบรมราชินีนาถก็ยังทรงฝึกสอนกิริยามารยาทให้หม่อมเจ้าหญิงทิพรัตนประภา แต่ภายหลังไม่ทราบว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น จึงทำให้สมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรีพระบรมราชินีนาถทรงกริ้วและตรัสให้งดเสีย ดังความว่าเสด็จแม่ก็ได้ทรงตั้งพระราชหฤทัยฝึกสอนหญิงโอเพื่อให้สมควรเป็นเมียฉัน แต่ต่อมาภายหลังเสด็จแม่กลิ้วและทรงบอกงดเอง เรื่องที่รัชกาลที่ 6 ทรงถูกเกณฑ์ให้เลือกคู่นี้นะคะ จึงเป็นอันระงับไป ประกอบกับเมื่อสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสวยราชสมบัติดำรงสยามรัฐสืบต่อจากสมเด็จพระบรมชนกนาถแล้ว ทรงอุทิศเวลาทั้งหมดปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ เพื่ออาณาประชาราษฎร์ชาวสยามทั้งปวง โดยมิได้คำนึงถึงเรื่องความสุขส่วนพระองค์ ดังนั้นการที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงถูกเกณฑ์ให้เลือกคู่จึงไม่ประสบความสำเร็จ และไม่เป็นไปตามพระราชประสงค์ของสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรีพระบรมราชินีนาถในครั้งนั้นค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งในเวลาต่อมาพระองค์ก็ได้พบกับหม่อมเจ้าวันวิมลพระธิดาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ค่ะคุณผู้ฟัง และได้สถาปนาหม่อมเจ้าวันพิมลเป็นหม่อมเจ้าลักษมีลาวัณ ในขณะที่ในช่วงเดียวกันก็สถาปนาหม่อมเจ้าวัลภาเทวี ขึ้นเป็นพระวรกัญญาประธาน พระองค์เจ้าวัลภาเทวีค่ะคุณผู้ฟัง แต่ก็ไม่ได้ราชาภิเษกสมรสมีอันต้องแยกกันไป แล้วต่อมาพระองค์ก็ได้ราชาภิเษกสมรสกับสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์สจี เป็นพระวรราชชายานะคะ และสุดท้ายพระองค์ก็มีเจ้าจอมสุวัฒนา ซึ่งต่อมาก็คือพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวี แล้วก็มีพระราชธิดา พระองค์เดียวก็คือ สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีค่ะคุณผู้ฟัง นั่นคือเรื่องราวของรัชกาลที่ 6 ตอนที่ท่านเป็นสยามกุฎราชกุมาร ครั้งหนึ่งพระองค์ก็ยังคงหนีไม่พ้นวิธีการดังกล่าวนะคะคุณผู้ฟัง ขอบคุณข้อมูลดีๆจากวิกิพีเดีย ศิลปะแมกกาซีน .com ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันได้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ